ฮัลโหล มีคนดูหรือยังนะ Hi สวัสดีทุกคนนะคะผม Hi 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 เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล มาแล้วไปเปิดไฟห้องมาเมื่อกี้มันมืดมากเลยกลัวคนมองไม่เห็นนะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้คือไลฟ์ที่เอ็มอยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ Second year still here with AIM จริงๆมันด้านนี้แต่ว่าถ้าอย่างนี้มันจะกลับด้านใช่ไหมทุกคน สวัสดีค่ะ ก็จริงๆแล้วอยากจะไลฟ์เมื่อวานก็เป็นคำขอบคุณทุกคนที่ช่วยเป็นกำลังใจให้เอ็มนะคะ ก็เลยมาไลฟ์วันนี้แทนเมื่อวานจะบอกว่าถ่ายละครตั้งแต่ 6:30เลยไปถึงแต่ 6:30ก็เลยมาไลฟ์นะคะ ง่ามาแล้วเมื่อกี้ฮัลโหลมีคนโทรมาใครก็ไม่รู้ ก็เลยยังไม่รับกดวางก่อนเดี๋ยวค่อยโทรกลับเนาะสวัสดีค่ะว่างค่ะ เคลียร์คิวแล้วไม่รู้เหมือนกันน่าจะมีธุระนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยได้นะคะ ก็สวัสดีทุกคนมากเลยก็อย่ามาตามนัดแล้ว จริงๆจะบอกว่าเอ็มสวยตั้งแต่บ่าย 2แล้ว แต่ว่าต้องรอเวลานัดก็เลยรอ 3 โมงเนาะเอ็มอยากเจอตัวจริงมาเลยมาเลยมาเลยเจอตัวจริงได้เลยนะคะ ก็อีกครั้งหนึ่งวันนี้เป็น Special Live Second Year Still Here with AIM นะคะ ก็เป็นเข้าปีที่เท่าไหร่นะ ปีที่2หรือปีที่3ไม่รู้เนี่ย ปีที่3สิใช่ป่ะ ใช่เข้าปีที่3แล้วของบ้านนะคะ Heavenly Smile ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่รักมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้อยู่ด้วยนะคะ ขอบคุณแอดมินขอบคุณทีมงานทุกคนมากเลยนะคะ ก็รักมากๆที่ดูแลเอ็มนะคะ จริงๆก็เพิ่งครบรอบเนี่ยแหละ ครบรอบของบ้านเอ็มนำไปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวยแต่เกิดแล้วไอ้ยะเข้าปีที่3ถูกต้องก็ครบรอบ2ปี เข้าปีที่3นะคะอยู่ไกลอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไกลอยู่ไหนเอ่ย คิดถึง นั่นแหละ มีอะไรจะถามไหม <laughs> ตืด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 ใช่ขอบคุณพี่แอดมินคนสวยนะคะ พี่นิกนะคะ แล้วก็ขอบคุณบ้านเอ็มน้ำนะคะ เพราะว่าจริงๆ anniversary เราใกล้กันเลยเนาะทั้งสองบ้านเลยของเอ็ม แล้วก็เอ็มน้ำเพิ่งเลือกผู้โชคดีไป ฮัลโหล Hi เอ็ม สวัสดีค่ะ อยู่ปัตตานีไง อ๋อ คนใต้นะคะ สวยตลอดเวแม่เจ้าอะไรล่ะ ก็อยู่กันมาตั้ง2 ปีจะเข้าปีที่3แล้ว ขอบคุณจริงๆไม่รู้จะพูดอะไร แฟนอยู่ไหนคะ แฟนอยู่บ้านค่ะ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วกำลังจะไปทำงานนะคะ ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ นครศรีธรรมราชอุ้ยอยากไปมากเลยค่ะ อยากจะพาคุณยายไปเที่ยวนะครับ มี meeting อีกเมื่อไหร่คะ จริงๆแล้วพอเข้าเรื่อง meeting เนี่ยเราก็จะเป็นเวลาที่เราจะขายงานนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเจอเอมนะคะ จริงๆงานเนี่ยจะลงในเพจของ Heavenly Smile อยู่แล้วนะคะ ใน Twitter จะมีเยอะมาก จะมีแบบอัปเดตเรื่อยๆอะไรเงี้ยจากทางแอดมิน เพราะว่าพี่นิกก็จะคุยกับเอ็มเสมอว่ามีงานอะไรอัปเดตนะคะ หรือไม่ก็ติดตามเอ็มน้ำก็จะอัปเดตเหมือนกัน ส่วนงานที่อยากจะนำเสนอทุกคนก็คือวันที่ 10 สิงหานะคะ ก็คืองานที่ Castle ชื่อ The Castle Black Party ที่จะร้อง กับพี่แอร์นะคะ ก็นักร้องนำจัดที่ไหน จัดที่ไหนเลย จัดที่ แถวทองหล่อใครอายุเกิน 20 บ้างยกมือขึ้น ใครอายุเกิน 20 ยกมือขึ้น ไม่มีเลยเหรอ มีคนอายุเกิน 20 บ้างเปล่า หรือว่าแฟนมีแต่เด็กๆ มีแฟนโตๆบ้างเปล่า ได้ค่ะ ไปญี่ปุ่นรอบหน้าเดี๋ยวจะ ไปหานะคะ อยากไปมากเลยค่ะ ตอนนี้อยากไปอีกแล้วนะคะ ญี่ปุ่นติดใจมาก เกิน 20 แล้วเนาะ ใครที่เกิน 20 ก็เชิญชวนเลยจริงๆ จะบอกว่าเตรียมเพลงเตรียมงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะวันนี้แหละอีกพอไลฟ์เสร็จเอ็มจะลงโปสเตอร์ใน Instagram นะคะ ชวนทุกคนมากัน ก็ บัตรไม่แพง 599 บาท ได้ดูทั้งเอ็ม แล้วก็ได้ดูวงอื่นด้วย <sighs> วงอะไรรู้กันอยู่แล้วติดตามได้เลย The Moose นั่นเองนะคะ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งวงที่เอ็มชื่นชอบนะคะ แล้วก็จะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าไม่มีเอ็มงานนี้เอ็มก็จะแอบแวะไปดูด้วยแหละ เพราะว่าชื่นชอบพี่ๆเขามาก แล้วก็เพลงโดนใจมากยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ วันที่ 10 สิงหานี้ ไม่พอจะบอกว่า meeting เล็กๆอีกหนึ่งอันนะคะ เดือนสิงหาคมนี้ก็คืองาน AMC เอมินซาร่านะคะ เอ็มจะพูดขายของไปเรื่อยๆ ทุกคนมีคำถามก็ส่งมา เอมินซาร่าเป็นอีกงานหนึ่งที่เตรียมงานกันแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วเลย ทั้งพี่มินพี่ซาร่าก็คึกคักมาก อยาก จะเล่นมากๆ งานนี้ไม่มี ไม่มีอายุ หมายถึงว่าอายุเท่าไหร่ก็เข้าได้นะคะ ก็เชิญชวนอีกหนึ่งงานละกันเป็นงาน charity น่ารักน่ารักนะคะ กันเองก็จะเป็นงานไม่อาจจะไม่ใหญ่มากนะคะ เป็นครอบครัวเล็กๆของพวกเรานะคะ AMC นะคะ รวมพลคนรักเอมินซาร่าไว้ในงานค่ะ ก็จะมีทั้งเขาเรียกว่า AMC เนี่ยจะเป็นงานที่ เน้นแบบเน้นทอล์กโชว์ไม่ร้อง <laughs> เราเล่น คือจะบอกว่าเราก็ร้องเพลงแหละ แต่เราก็จะอยากใกล้ชิดนะคะ คนที่อยากใกล้ชิด อยากมีคำถามอยากเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจอกันได้ที่ AMC ส่วน Castle Black เนี่ยจะเป็นค่อนข้างต่างก็คือเราจะเน้นดื่มพิษเล่นร้องเพลงค่ะ แนวเพลงอะไรต้องไปติดตามนะคะ ก็จะไม่ได้ dance มากนะคะ รอบนี้ใน Castle Black ใครที่ อยากเห็น M Dance ก็อาจจะต้องรออีกนิดนึง แต่งานนี้ก็สนุกแน่นอนรับรองเป็นอีกแนวเพลงหนึ่งที่มัน บอกไว้ก่อนเลยว่ามันมาก ไม่จำกัดอายุสิคะแฟน ใช่ วันที่ AMC เนี่ยไม่จำกัดอายุ ขอทวนคำว่า Zara อะไรเหรอ อยากไปทุกงานแต่ตังในกระเป๋าไม่เข้าใจ เราเข้าใจทุกคนนะคะ ที่บอกว่าแบบว่า เอองานเยอะอะไรอย่างนี้ แต่ว่า นั่นแหละ เลือกได้ตามใจเราไม่เขาเรียกว่า เราไม่ได้บังคับแต่เราอ้อนมาเถอะนะ มาเถอะ มาดูเขาเถอะ ฮาย ก็อยากให้มาดูจริงๆ ทุกคนตั้งใจมากเลย ตอนนี้ก็นักดนตรีก็เตรียมเพลงเรียบร้อยแล้วนะคะ มีนักดนตรีคนหนึ่งดูอยู่ด้วยนะคะ รู้ ก็นั่นแหละ เราเตรียมตัวเตรียมซ้อมกันอย่างดีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งวันซ้อมให้ทราบกันอีกที ถ้าใครอยากจะมาหากันในวันซ้อมนะครับผม วันนี้เริ่มพูดเยอะแล้ว มีใคร อยากจะอะไรไหมนี่ขายของเก่งหรอ ไม่เก่งหรอก ไอ้แหวนตก ทำไมถึงจำกัดอายุเหรอคะ คือบางที มันเป็นแบบว่าที่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะน้องๆต้องอายุถึง20บวกก่อนนะมันอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับเด็กวัยเยาว์อายุ15อะไรอย่างงี้ก็นิดนึงมี age restriction ใครที่อยากมาดูจริงๆก็เนี่ยแหละมา AMC ได้นะคะ เปิดขายบัตรวันที่24 AMC แต่ว่า Castle Black เนี่ยติดต่อได้เลย ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเนี่ยเข้าไปดูใน Twitter เนาะ Twitter ได้เลยค่ะ อยากให้มากันเยอะๆนะ เขาตั้งใจร้องมากเลยจะบอกว่า ชุดสวยด้วย เราเลือกชุดแล้ว <laughs> เราตื่นเต้นไงเราก็รีบ กลับมาจากเชียงราย กลับมาจากเชียงรายตอนไหน เอ็มไม่ได้ไปค่ะเอ็มหลอกค่ะ อยู่กรุงเทพถ่ายแถวบ้านนี่เองค่ะ ตึ๊ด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 วัดก้าเหรอ วัดก้าอยู่ข้างนอกค่ะ อยากเจอเหรอ ไม่ต้องเจอหรอก ต้องเจอมันหรอก แต่อยากเจอเหรอ มาเชียงใหม่ดีอยู่ลงมากรุงเทพสิครับ ลงมากรุงเทพลงกรุงเทพ ตึ๊ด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  AMC ที่ไหนคะ จัดตรงเพชรบุรีนะคะ ตรง Creative Industry ค่ะ หรือว่าที่ชั้น2ของM Theater ค่ะ ชั้น2อีกครั้งนะคะ ขอบคุณมาก ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว เดี๋ยวจะต้องออกจากบ้านไปทำงานแล้ว โอ้ อีก15นาที ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาเที่ยวเปรูไม่เอา Have fun นะ you in Peru วอดก้า Love you too วอดก้าจะอยากเจอไหมอ่ะ อยากเจอวอดก้าไหม รถติดใช่ป่ะ นี่ไงก็เดี๋ยวต้องออกจากบ้านเลยไง เพราะว่ารถติด รถเตียด อ่านแท็กคือเล่าความพีคของเมื่อวานให้ คือเราไปถึงตั้งแต่ 6:30 แล้วก็ รู้ว่าวันนี้เป็นแบบเป็นครบรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากอ่านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คือตรงนั้นมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์จริงๆเงี้ยค่ะ ก็ ต้องมาตามอ่าน คือเมื่อคืนนอนดึกมาก เพราะว่าอ่านแท็กsecond year still here with M นั่นแหละ นั่งอ่านแล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจจริงๆนะคะ อยากจริงๆอ่ะอยากอ่านแบบ real time มากกว่าชอบแบบนั้น แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆ แล้วก็ถ่ายเสร็จประมาณ 4 ทุ่มนะคะ กลับบ้านก็อาบน้ำ เมื่อวานอาบน้ำด้วย ก็นั่นแหละ ก็ได้อ่านทุกคนขอบคุณมาก อยากเจอเอ็มก็มาหาเอ็มค่ะ วันที่10จะขึ้นมาหาเอ็มแล้วดีมากเลย มาเลยมาเลย รับมัลติสเป็นไปเลี้ยง โอ้โห ตอนนี้นะคะ ใครที่อยากเลี้ยงหมาพันธุ์ชิวาว่าติดต่อมาที่เบอร์โทรข้างล่าง <laughs> ติดต่อได้เลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวแวะไปหา โอเค ถ้ารถไม่ติดก็ไปไม่ได้ จุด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 อาบน้ำค่ะ อาบน้ำค่ะ เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วนะคะ <laughs> ปกติไม่ค่อยชอบอาบค่ะ เพราะว่าโลกร้อนประหยัดน้ำค่ะ ใครไม่มานะ โกรธ งอน มาเจอกันเยอะๆนะ รู้เปล่า อยากจะให้ทุกคนมาสนุกกันนะคะ เรียกว่าเป็นปาร์ตี้เล็กๆนะคะ Happy Anniversary ค่ะ Happy Anniversary ค่ะ ก็เหมือนเราครบรอบที่เราคบกันมาเนาะ เข้าปีที่3แล้ว แล้วก็อย่าเพิ่งเลิกกันเนาะ ก็ เอ็มไม่ค่อยชอบเข้าปีที่3ปีที่4เท่าไหร่นะคะ ใจไม่ค่อยดี ทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะคะ เอ็มไม่ อยู่กับเอ็มไปนานๆก่อน อย่าเพิ่งบอกเลิกกันเนาะ มีคนอื่นได้ประปรายนะคะ มีกิ๊ก มีอะไรอย่างงี้ได้ ว่าอย่ามีเป็นตัวเป็นตนเลย สงสารเอ็มเถอะ คิดถึงเหมือนกันนะคะโดนแกล้งจนชินแล้วค่ะ ไม่เลิกค่ะ สัญญากับเขาก่อน เร็ว สัญญา สัญญา คบแล้วห้ามเลิกคบแล้วห้ามเลิก ใช่ค่ะ เข้าปีที่3ถ้าเป็นแฟนกันนี่เริ่มมีปากเสียงค่ะ ปีแรกจะเล่าปีแรกนะคะ เราคบกันปีแรกนะคะ เอ็มทำอะไรทุกคนก็จะดีดีดีน่ารักไปหมดนะคะ ปีแรกยิ่งแบบ6เดือนแรกก็จะสวีทเป็นพิเศษนะคะ ปีแรกก็ยังดีอยู่ เข้าปีที่2เริ่มไม่ว่างนะคะ ทุกคนเริ่มติดงาน เริ่มรถติดนะคะ บอกว่าเอ็มรถติดฝนตกไม่มามาหาไม่ได้นะคะ นี่เอ็มก็รอดูเข้าปีที่3ว่าจะเป็นยังไงนะคะ มันจะเป็นตาม step นะคะ จริงๆปีที่3เขาเรียกว่าเป็นปีอาถรรพ์หรือเปล่าไม่รู้เนาะ เอ็มก็รอดูว่าทุกคนจะทิ้งเอ็มหรือเปล่า งะ ตอนนี้ก็ดี ดีค่ะ แต่ตอนนี้ทำไมแอร์ห้องไม่เย็นไม่รู้ ร้อนมาก สัญญา น่ารัก น่ารักมาก ขอบคุณทุกคนนะคะ มีอะไรจะถามไหม เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานแล้ว แม่บอกว่ารถติดค่ะ จริงๆก็ขอบคุณ แล้วก็อีกแท็กหนึ่งที่น้องมีเมื่อกี้บอกเข้ามาเห็นเรายังไม่ได้พูดก็ ที่บอกว่าบอกรักเอ็มโดยไม่มีคำว่าเอ็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากที่ทุกคนพิมพ์ว่าสวยหล่อ ล้อเล่นก็ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมานั่นแหละ เบลอ Happy second year still here with Aim yes happy anniversary ค่ะสระผมแล้วเด้อสระแล้วอย่า เอ็มเรียนม.ต้นที่ไหนคะ เอ็มเรียนที่ร่วมฤดีค่ะ IIS ค่ะ จะล้างอาถรรพ์ เราจะคอยดูนะตัวเองล้างอาถรรพ์ บอกรักเอ็ม บอกรักเอ็มแล้วมีคำว่ารัก ขอบคุณ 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 โอเค อาถรรพ์สินะ แหม รู้ดี ค่ะ เดี๋ยวจะตั้งใจทำงานนะคะ จริงๆวันนี้ไม่ได้ร้องเพลงนะคะ วันนี้ไปพูดคุยนิดหน่อยค่ะ ก็ แต่ว่าเดี๋ยวจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ เมื่อวานปวดคอไหมหรอคะ จริงๆนอนท่านั้นอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้พิสดารอะไร แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ชิน แต่ว่าเอ็มชินแล้ว ก็นอนได้ทุกท่าค่ะ หลับได้หมดทุกที่ นั่นแหละ ไม่มีคำว่ารักนั่นแหละ งง เอ็มงงเอง ขอโทษ ขอโทษ ตึ๊ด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  ไปไหน รออยู่ที่ไหน อ๋อ อาฟงหวัดดี รออยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งเหรอ รอก่อนนะ เราไลฟ์ก่อน ขอบคุณค่ะสุขสันต์วันครบรอบค่ะขอบคุณที่คอยเชียร์นะคะ พี่จะไม่เลิกกับเอมแม้ว่าเอมจะขอเลิกกับพี่เราขอเลิกกันไหนแล้วเหรอฮะ ยังไง เอมสายนอนใช่นอนเก่งมาก ตึ๊ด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 มีคำถามอะไรไหมเดี๋ยว3:30จะต้องออกจากบ้านแล้วนะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามมาตั้งแต่ในบ้านนะคะไปทำงานบ่าย3:30ค่ะ พี่เอ็มสบายดีค่ะ แต่ว่าอาจจะตื่น เขาเรียกว่านอนดึกหน่อยก็เลยแบบ เหมือนมีน้ำมูกวิ่งเหรอเอาข้างซ้ายข้างขวาเลยพัฒนาแล้ว มีน้ำมูกค่ะใช่ค่ะนิดหน่อยค่ะ เอ็มฉันจ้างรถติดนะรู้เล่า ไปสายเพราะว่า ไปสายเพราะว่าไลฟ์ไงอย่าบอกพี่ทีมงานนะ ไลฟ์ต่อบนรถเลยค่ะ จะดีเหรอ ไม่เอาหรอก อยากเจอมาหาได้ค่ะ สองข้างพร้อมกัน ดิ เอ๊ะเล่นมุกเดี๋ยวเราทำนะ สองข้างพร้อมกันก็เบื่อเล่นมุก พี่เอมหนูอยากส่งของไปให้เหรอคะโอ้ขอบคุณนะคะ take care ค่ะ ลี่อยู่แถวนั้นไง ดีดีดี จอห์นสโนว์ and วอดก้านะคะ เดี๋ยวเอาวอดก้ามาหาไหม อยากเจอให้เจอแป๊บเดียวนะเพราะว่ามันซนมากรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง ก้ามานี่มา ก้ามานี่ ก้ามานี่ เร็ว เฮ้ยร้องไหมอ่ะร้องไหมอ่ะลูก มาแล้ว นี่ไงนี่ไงวากาวากา say hi หน่อย ก็สวัสดีทุกคนก่อนครับโอ้ยวากาตัวเหม็นมากเลยอ่ะ ไม่มีใครพาก้าไปอาบน้ำเลยอ่ะ ป้า เหม็น ทุกคนคะ ขอค่าอาบน้ำวาก้าหน่อยค่ะ เหม็นมากเลยอ่ะ จ้าโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูก มีใครจะรับวอดก้าไปเลี้ยงไหมคะ ยิ้มยิ้มยิ้มก่อนยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ยิ้มยิ้มยิ้มเร็ว ยิ้มสิแกยิ้มสิ โอเค นั่นแหละ ไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วจริงๆ ได้อีก6 นาทีเนาะ เอ้ย Don't lick me ป่ะ นี่ไง มีคนจะพาก้าไปอาบน้ำเยอะแยะเลยลูก ขอบคุณก่อนครับ ลูกขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน นี่ไง เอามาเป็นนี่ วอดก้า เดี๋ยวจะพาไปเจอเพื่อนชื่อว่าจอห์นสโนว์ โอเคปะจอห์นสโนว์เป็นไม่ใช่ตัวละครจาก Game of Thrones นะ แต่เป็นเพื่อนวอดก้าเอง นั่นตายใช่ไหมลูก เจ็บหลังเหรอคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ หอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน หอมแก้มเร็ว หอมแก้ม ใครตัวเหม็นกว่ากันใครตัวเหม็นกว่ากันลูก ขอบคุณค่ะ ร้องเพลงเหรอ ร้องเพลงอะไรดีก่อนไป ร้องหนึ่งเพลง ดีไหม อยากฟังเพลงอะไรอ่ะ อยากฟังเพลงอะไร เพลงอะไรดีล่ะ เราก็ไม่ได้เตรียมด้วยสิ Kiss เอมตัวหอมมากวันนี้ อยากให้ทุกคนดมกลิ่นวอดก้า ใครจะ อาสามารับมันไปหน่อยเร็ว เอาไปอาบน้ำเร็ว เหม็น เพื่อรักเหรอคะ เพื่อรักน่าจะได้ฟังกันในงานสักงานหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ชอบชอบชอบ จะได้ลองไหมนะวันนี้เพลงเนี่ย กล้าอยู่นี่ด้วย ร้องเพลงอะไรดีนะ จะย้อนจะลืมนะ ก็มีแต่เธอ แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย ก็คนทั้งคนใจทั้งใจ สมองมันลืมช้าตั้งครึ่งชีวิตที่เราได้ใช้ร่วมกันมา ช่วงเวลาที่เคยให้กันภาพฝันที่เธอให้ฉันมันลืมไม่ไหว วู้ นี่ไงร้องให้ฟังแล้วนะคะ ก็ร้องให้ฟังเป็นพรีวิวนะคะเผื่อใครอยากจะไปฟังกันตามงานนะคะ ดีไหมเราเป็นน้ำจิ้ม เราจะไม่ร้องทั้งเพลงเพราะเราเล่นไม่ได้หรอก นั่นแหละอยากให้ทุกคนไปเป็นกำลังใจให้เอ็มนะคะตามงานเอ็มจะซ้อมไปอย่างดีเพื่อทุกคนนะคะก็อาจจะมี comeback ของกีตาร์โดเรมอนด้วยนะคะเพราะว่าคิดถึงน้องแล้วไม่ได้เล่นน้องมาเป็นปีแล้วนะคะน้องม่อนนะคะน้องม่อน ใครอยากเจอน้องม่อนก็ อาจจะเจอได้ตามงานเราก็จะไม่บอกว่างานไหนที่ได้เจอนะคะ อยากร้องเพลงนี้จังเลยแต่ไม่รู้จะเล่นได้ไหม อู้ แป๊บนึงนะทุกคน ขอเวลาลืม ตึ๊ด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 สามีอะไรล่ะเดี๋ยวจะต้องไปแล้ว ใครคิดถึงน้องม่อนบ้าง น้องม่อนในงานปีที่แล้วนะคะเคยเล่นเอาไว้นะคะงาน On the Rock นะคะเป็นกีตาร์โดเรมอนน่ารักมากเลยนะคะก็อยากจะให้มันได้เจอกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไปเจอกันได้อย่างที่บอกนะคะก้ายัง ก้า อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงมันชินค่ะมันเล่นแบบนี้ตลอดเล่นกันอย่างนี้แต่มันตลอดค่ะ คนไม่ต้องห่วงห่วงเอ็มดีกว่าค่ะ แต่ เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเขาคือคนใหม่ เจ็บที่วันนี้เธอรักเขาหมดหัวใจ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทุกคนจะได้ฟังในงานแน่นอนนะคะแต่อาจจะไม่ได้ฟังเอ็มร้องอาจจะได้ฟังพี่ๆ เขาร้องกันนะคะก็แต่เป็นเพลงที่เอ็มชื่นชอบแหละเนาะเพลงดี มีบางอย่าง นั่นแหละอยากให้ทุกคน ไปกันเยอะๆเนาะตอนนี้เอ็มก็จะต้องไปต้องลาทุกคนแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปเพิ่งมาไม่ได้ <laughs> 3 โมงแล้วไปทำงานมีคนทวงด้วยวะมีคนบอกว่าไปได้แล้ว เหรอเพื่อรักหนึ่งท่อนเหรอเดี๋ยวดูกันนะว่าเล่นได้ไหมนะหนึ่งท่อนแล้วเดี๋ยวไปตามฟังนะคะเพื่อรักร้องแน่นอนนะคะ เร็วๆนี้แต่ไม่บอกว่างานไหนสักงานหนึ่ง ดื่มน้ำเยอะๆค่ะได้ค่ะ ก้าแบนจริงๆอะตอนนี้คือก้าอยู่หลังกีตาร์นะคะทุกคนจะเอหน่อยก้าลูก เอ๊ เดี๋ยวเล่นอีกเพลงหนึ่งแล้วไปละ อู้ แบตก็จะหมดด้วยนะ เปลี่ยน แป๊บนึงนะทุกคน รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ไม่มีอีกแล้วเพื่อนที่เธอไว้ใจ เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรัก ไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น ก็แค่ทำว่าฉันไม่เคยพูดไป เย้เย้เย้ ทุกคนไปตามฟังกันได้นะคะวันนี้จะไปแล้วบ๊ายบายฉันคงไม่รู้ตัว ไม่ได้ทันระวัง อยากให้เธอเข้าใจ สัญญาจากนี้ไป หากเรายังต้องเจอ จะไม่ทำให้เธอนั้นต้องรำคาญ baby เธอคงไม่รู้ว่าเพื่อนเธอคนนี้ภายในใจนั้นข้างใน บายบาย